เริ่มต้นปี สองพัน ฉะนั้นนับง่ายฮะ ปีนี้ สองพันยี่สิบสอง ก็ ยี่สิบสอง ปีครับ การทำงานก็ต้องทำเป็นทีม ถ้าเราจะเอาตัดช่องน้อย หมายความว่าเราจะเอาตัวเรารอดคนเดียว ได้คนเดียว เวลคนเดียว กลุ่มเล็กๆก็ได้ ทำไม่กี่คนก็ได้ แต่ว่าตัดสินใจแล้วนี่ฮะว่าจะสร้างองค์กร ฉะนั้นมันก็ต้องมีทีมที่ใช้คำว่ามากพอ เก่งพอ แล้วก็สามารถแบ่งรายได้ที่หามาได้ อย่างที่ทุกคนอิ่มหนำและปรนเปรอกัน นี่คือหน้าที่ของบริษัทครับ เราไม่ได้ปรารถนาหารวยที่สุดอะรวยที่สุดมันไม่มีอยู่จริงอะผมเคยวิ่งตามหามันตอนประมาณปี สองพัน สองพันห้า อย่างเงี้ยโอ้โหผมบ้าคลั่งเลย บางงานนี่ทุกคนบอกโหสุดยอดมากเลย แต่ว่าทุกคน appreciate แต่ผู้จัดขาดทุนก็หลายงานนะครับอ่าเมื่อก่อนผมเป็นชีวิตแบบนั้นก็คือไล่ล่าสร้างความสำเร็จ แล้วก็ไม่ได้สร้างแบรนด์ตัวเอง เพราะเข้าใจว่าความสำเร็จของคนอื่นก็เท่าความสำเร็จของเรา แต่เอาจริงๆแล้วการทำ branding สำคัญมากๆ เพราะว่าธุรกิจที่ดีเนี่ยมันควรจะมีการเติบโตจากสิ่งที่สร้างไว้ใช่ไหมครับ มันจะต้องต่อยอดเป็นสิ่งอื่นได้อีก แต่ถ้าเกิดว่าสร้างบ้านแล้วทุบทิ้งอยู่เรื่อยเนี่ยแล้วก็ไปเริ่มใหม่โดยที่ไม่ได้ต่อยอดจากอะไร อันนั้นมันก็คือความบ้าคลั่งในการอยากสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นแบบชั่วข้ามคืน แล้วก็พังทลายไปจากการที่มันจบโปรเจกต์อ่าฉะนั้นสิ่งที่อยากทำตอนนี้ก็คือปรารถนาหาความยั่งยืน แต่เอาจริงๆแล้วการทำ branding สำคัญมากๆ ไม่ได้คิดนานเลยนะครับ ทันทีที่ติดต่อเข้ามาก็โอเคได้เลย คิดดูว่าตัดสินใจเร็วจนไม่ได้ถามชื่องานเลยว่าชื่องานอะไรนะตอนนี้รู้แล้ว Digital เอส เอ็ม อี Conference Thailand ผมต้องการความสดใหม่ ผมจะรู้กันวันที่ สามสิบ กันยายน ว่าเดี๋ยว หนึ่ง ตุลาคมเนี่ยเราจะเอาเรื่องใหม่ล่าสุดอะไรไปบอกในงานนั้น
พี่ใหม่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใหม่ขนาดนั้นเลย ซึ่งเวลาสำหรับเตรียมงานนี้จะเกิดขึ้นในคืนวันที่ สามสิบ กันยายน ก่อนเช้าวันที่ หนึ่ง ตุลาคม รับรองปังแน่นอน
มันจะดีใช่ไหม
มันจะดีสิ